สวัสดีครับ ได้เวลาข่าวของท่านจากสำนักข่าวเขตไทย เขตอาวุธทางปัญญาให้ประชาชน ฟันธงทุกทิศทันทีไปทุกที่ที่มีทาง สำนักข่าวเขตไทยวันนี้สุดปลายทางที่ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ที่นี่เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านหลายเรื่อง ขอความช่วยเหลือให้เราประสานหน่วยงานของรัฐ ให้ช่วยแก้ปัญหา วิถีชีวิตชุมชนของคนตำบลท่าเรือแห่งนี้ นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงเช้าประมาณห้าชั่วโมง ที่ พี่น้อง ชาวท่าเรือพาเราไปชม บรรยากาศในบริเวณทะเลสาบลุ่มน้ำน่านลุ่มลำน้ำน่านแห่งนี้ เราพบ ว่าปัญหาที่จะต้องได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานของรัฐหลายปัญหาด้วยกัน สิ่งที่เราเห็น แพ ซึ่งเป็นวิถีชุมชนของชาวท่าเรือ แล้วพบว่าบางหลัง เก่า เสื่อมสภาพเสื่อมโทรม ระยะเวลาอีกไม่นานคงจะต้อง ล่มสลาย สิ่งเหล่านี้ถือเป็นชีวิตชีวิตของชุมชน ที่ทางภาครัฐ จะต้องให้การแก้ไขสนับสนุน นะครับในส่วน ที่ ของลุ่มน้ำลำน้ำน่านที่ผ่านมาเมื่อช่วงเช้านะครับ เราจะพบว่าทรัพยากรธรรมชาติที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์มากมาย เราพบ วัสดุ เศษไม้จะเป็นท่อนไม้เก่าลอยน้ำที่มีอายุน่าจะหลายปีที่ลอยตามลำน้ำน่านมา มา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 อยู่บริเวณนี้ สิ่งเหล่านี้เราถามชาวบ้านว่าทำไมไม่เก็บ ท่อนไม้เหล่านั้นมาทำประโยชน์มาทำเป็นหัตถกรรมฝีมือเพื่อจะได้จำหน่ายให้กับ ประชาชนทั่วไปซึ่งเราพบเห็นว่าเรื่องอย่างนี้จังหวัดอื่นๆเขาทำกัน พี่น้องที่นี่บอกว่าที่นี่ทำไม่ได้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ไม่อนุญาตให้ทำ เรื่องเหล่านี้เราต้องฝากให้กับผู้ที่มีอำนาจในจังหวัดและก็อธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็หลายหน่วยงานที่จะต้องเข้ามาหา ร่วมมือแก้ไขว่าไอ้ของอย่างนี้จะปล่อยให้มันเสื่อมสภาพไปโดยไม่มีประโยชน์ หรือจะนำของเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มาสร้างประโยชน์ ก็คงต้องฝากทางท่านผู้ว่าการจังหวัดอุตรดิตถ์และก็ทางอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลองไหมลองมาตั้งคณะกรรมการร่วมกัน ระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับผู้นำชุมชน เชิญนักข่าวสื่อมวลชนมาดูว่า ท่อนไม้เหล่านี้ที่มันลอยตามน้ำมาแล้วมันมา กองสเปะสปะอยู่ตามตามตามเชิงตามตามริมเกาะริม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 แม่น้ำเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำประโยชน์ได้หรือเปล่า นะครับ ตลอดตลอดฝั่งริมเกาะฝั่งเกาะที่เราได้ไปพบเมื่อช่วงเช้านะฮะเราไปพบว่ามีอยู่ที่ที่เราแปลกใจว่า โครงการอย่างนี้ควรที่จะได้รับการปรับปรุงแก้ไข ไม่ควรที่จะให้เสื่อมสภาพไม่ควรที่จะให้หมดสภาพไปกับว่ากับเวลาที่ที่ที่มันผ่านมา เราพบว่าโครงการทดลองหมู่บ้านประมงบ้านห้วยเจริญ ซึ่งเนื่องมาจากโครงการพระดำริ โดย จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ ได้เป็นคนเริ่มโครงการเมื่อเราดูตามป้ายนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี ห้าหนึ่ง ที่ผ่านมา และวันนี้โครงการเหล่านั้นกำลังที่จะ หมดสภาพไม่มีสภาพที่จะให้เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ได้เนื่องจากเราไปพบว่าแพของของของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการดังกล่าวเนี่ย กำลังจะ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้เนื่องจากแพมีสภาพที่ ที่ที่เก่าและก็ทรุดโทรม ผมถาม เจ้าหน้าที่ ที่ดูแลซึ่งเป็นเจ้าที่ทหารจากจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์นะครับชื่อพลทหารเดช สายน้ำเย็นซึ่งเป็นเจ้าที่ ของของของจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ซึ่งดูแลแพดูแลโครงการดังกล่าวบอกว่า ไม่สามารถตัดไม้ซึ่งเป็นไม้ที่จะมาทำแพได้ เป็นไม้ซาง ไม้ซางก็คือลักษณะไม้ไผ่นะฮะที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนี่ยฮะ ซึ่งไม้ซางเหล่านี้ จะขึ้นอยู่บริเวณป่าในในในอุทยาน เจ้าหน้าที่ของของทหารเจ้าที่ทหารคนดังกล่าวบอกว่าไม่สามารถตัดได้เนื่องจากผิดกฎหมาย เรามองว่า ป่าอยู่ได้คนอยู่ได้ ป่าขาดคนก็ป่าอยู่ไม่ได้คนขาดป่าคนก็อยู่ไม่ได้ คงจะต้องฝากเรื่องนี้ให้กับ ผู้ที่มีอำนาจเข้ามาแก้ไข นะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เราจะสร้าง ให้คนท่าเรือได้มีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น ให้คนที่นี่อยู่กันได้อย่างมีความปกติสุขและก็มีอนาคตที่ดีลูกหลานจะได้มีอนาคตที่ดีควรที่จะ พัฒนาให้เป็นเรื่องของการเชิงท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้หรือไม่ หรืออาจจะมาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์กับชาวท่าเรือ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ